ในอดีตพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังแห่งนี้เคยเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา โดยอาศัยน้ำจากแม่น้ำปากพนัง ปัจจุบันประสบปัญหาหลายด้าน เนื่องจากสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป ทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมามากมาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของราษฎรชาวลุ่มน้ำปากพนัง จึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชดำริในการฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังขึ้น เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่โครงการพัฒนาลุ่มน้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยทั่วหน้า โดยมีส่วนราชการในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ร่วมสนองพระราชดำริ